เสื้อเขียว ใช่ เสื้อเขียวอ่อนครับ เป็นน้องคนจีน ส่วนเสื้อเขียวเข้มเป็นครูมวยครับ ครูมวยเสื้อเขียวเข้มครับ เป็นโค้ชครับ เป็นโค้ช เป็นเทรนเนอร์ ส่วนน้องเขียวอ่อนเป็นคนจีนครับ น้องผู้หญิงเป็นคนจีนครับ อ่า ส่วนผู้ชายเป็นเทรนเนอร์ครับ เป็นครูมวย มันขึ้นได้เลยใช่ไหมไม่ต้องวอร์มใช่ไหม เอาวอร์มบนนี้ดีกว่าเลยใช่ไหม วอร์มพร้อมต่อย วอร์มพร้อมต่อยโอเคครับ พร้อม ครู
ทำได้ครับ
ถามอะไรหน่อยครับ เขาไม่เคยขึ้นเวที ใช่ครับไม่เคยมีใครขึ้นเวที
อันนี้
ซ้ายครับซ้ายนำครับซ้ายนำ
หนึ่งสองซ้ายขวา
เปลี่ยนซ้าย
ต่อยขวา
เสียดายน้องผู้หญิงสองคนเมื่อวานไม่ได้มานะ
ไหนครับ
มีน้องมาใหม่สองคนเมื่อวาน คนหนึ่งเป็น เทควันโด อ่า เคยมาที่เนี่ย ที่ผมยาว
อ๋อ
ผมยาวตัวตัวเดียว
อ๋อ
ขออนุญาตไลฟ์สดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ต่อยฮุกต่อย